ก็สวัสดีครับ วันนี้เราพบกับเกม Ragnarok idle Aventure Plus ครับผม เกมแนว idle ของ Ragnarok นะครับผม ใครที่กำลังจะดูเนื้อหาต่อไปนี้แล้วอยากเล่นด้วยนะครับ ขอบอกแล้วว่าลิงก์โหลดอยู่ใต้ description ข้างล่างครับ ไปครับไปดูกัน เป็นเกมที่มันตัวละครจะเดินตีไปเรื่อยๆครับ แนว idle นะ ตามชื่อมันเลย ผมไปเจอเกมนี้มาครับ ภาพค่อนข้างสวยนะ ตัวละครเราก็จะตีไปเรื่อยๆครับ พร้อมกับเขาเรียกว่าอะไรอะคู่หูเหรอ คู่หูตอนนี้ผมมีสองตัวนะ ระบบคู่หู เดี๋ยวผมจะพาไปดูระบบคร่าวๆก่อนนะครับ ก็คือตัวละครเราเนี่ยจะตีไปเรื่อยๆครับ พอเราเข้ามาใช่ไหมจะผ่านไปด่านต่อไป เราก็กดท้าสู้กับบอสขวาล่างอุ๊ยผมยังกดไม่ได้ว่ะนี่อะไรนะ แป๊บนึงนะฮะเผื่อผมจะติดปลดล็อกคู่หูก่อน โอเค อัญเชิญ ขออนุญาตอัญเชิญแป๊บนึงนะครับ อันนี้น่าจะเป็นการ์ดครับผม mini boss ระบบสุ่มการ์ด Dark Priest Octooth Kobold การ์ดแต่ละใบก็มาดูความสามารถกันเอาเองนะฮะ เอ็ม เอ ที เค บวกคริ อันนี้บวกอะไร อันนี้บวก Def แล้วก็ลดความเสียหายธาตุไฟต้านสถานะ ผมยังเหลืออีกเท่าไหร่นะ อีกห้าครั้งครับ แป๊บนึงนะ ขอเคลียร์ให้มันกดผ่านไปด่านต่อไปได้ก่อน หมาดำอุ้ย mini boss Dragonfly ครับผม mini boss Mastering mini boss Kobold Leader แล้วก็การ์ดซีรอมครับ เอ่อ ต้องบอกก่อนว่าการ์ดแต่ละใบนี่ความสามารถไม่เหมือนของ พี ซี นะครับ เราจะต้องมาดูใหม่ซะส่วนใหญ่นะ ว่าบวกเป็นค่า เอ ที เค นู่นนี่นั่น เลือดฟรีนะครับ อ่ะ อ่ะ ผมอธิบายนี้ก่อนละกัน คือตัวละครของเราเนี่ย ถ้าเราอยากจะผ่านด่านไปเรื่อยๆใช่ไหม เราก็ต้องใส่ item ครับ ตอนนี้ผมเล่นเป็น Assassin นะ อ่า บอกไว้ก่อน นี่ ก็สามารถกดถอดอุปกรณ์ตรงนี้ได้ แล้วก็สวมใส่ทั้งหมดได้ครับ ตรงคู่หูเราก็เหมือนกันนะ ใส่การ์ด ง่ายๆครับ เราจะได้ไม่ต้องเลือก กดใส่การ์ดเข้าไป ค่าพลังก็จะเพิ่มขึ้นมาครับผม คู่หูเราก็จะมี เอ่อ มี skill มี stat อะไรเหมือนกันนะ เราก็ต้องมาอัพให้มันด้วย มี skill นี่ พวกสกง skill เนี่ยมากดเรียนรู้ไว้ครับ ถ้าเลเวลถึงแล้วมันจะปลดล็อกให้ อ่า แล้วก็การอัพเลเวล skill จะใช้ใบนี้นะ ใบนี้จะได้จากการ เอ่อ ทำลงดงลงดันฆ่าบงฆ่าบอสนะทุกคน เกม idle เนี่ยเล่นง่ายๆครับ กดทุกอย่างที่เป็นสีแดง ปุ่มแดงก็คือเราเติบโตแน่นอนเนี่ย กดไปเรื่อยๆ มันแดงตรงไหนแล้วติ๊กตรงนั้นครับ เกมมีเครื่องหมงเครื่องหมายอะไรเนี่ย กดให้หมดนะ ก็จะอัพให้เอง เกมเล่นสบายๆง่ายๆนะครับผม โถงโถงทางเดินเมืองโบราณ อันนี้เป็น dungeon นะทุกคน แป๊บนึงผมกำลังหาอยู่ว่ามันต้องไปตรงไหนนะ หอคอยฝึกฝน ผมอาจจะต้องเคลียร์ quest ในข้างในก่อนครับ อุ๊ย โห จบไวเกิน อันนี้มันไต่หอครับ ไต่หอได้ของไปเรื่อยๆ อันนี้เป็นน้ำยาที่ได้ อี เอ็กซ์ พี คู่หูนะครับ ก็ผ่านไปเรื่อยๆจนกว่าจะไม่ไหว ลองดู อ่า เริ่มเปลี่ยนจากโบลิ่งเป็นตัวอื่นแล้วนะตอนนี้ สิบหก อ๋อสัตว์เลี้ยงแต่ละตัวก็ความสามารถไม่เหมือนกันอีกแต่ผมไม่มีแต้มตรงนี้ดิขออ่านหน่อยแล้วกันอัญเชิญโทเทมเพิ่มพลังโจมตีของทั้งทีมรักษาเพื่อนร่วมทีมที่มี เอช พี ต่ำสุดโอเคอันนี้เป็นระบบสัตว์เลี้ยงมั้งผมไม่มี point ตรงนี้ครับก็เลยลองให้ไม่ได้นะทุกคนรวบรวมยี่สิบได้สัตว์เลี้ยง เอ็ม วี พี Golem dungeon เดี๋ยวพาไปดู dungeon นะตอนนี้ dungeon ที่ผมปลดได้ก็คือ dungeon อะไรโถงทางเดินเมืองโบราณ ฟึบฟึบ ภาพลวงตาของลากิน ตายปะทีเดียว ปึ๊บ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  เบ้งแม่งน้ำเบรกเข้าไป เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูอาชีพนะ โอเค จบดันได้น้ำยา เอ็ก น้ำยา อี เอ็กซ์ พี ป่ะอันนี้คืออะไรอะไอเทมที่ใช้ในการเลื่อนขั้นกู้หูอ่าเป็นน้ำยา อี เอ็กซ์ พี ครับได้จากดันเมื่อกี้นะ อาชีพก็ตอนนี้นะครับผมจะพาไปดูอาชีพก่อนก็มี Knight กับครูนะคลาสแรกก็เป็น Sword แล้วก็เป็น Mage Mage ก็เป็น wizard หรือว่าเสกได้เป็น Archer Archer ก็เป็น Hunter หรือว่า Ranger หรอ Archer หรือ Ranger ได้โอเคแล้วก็ Thief Thief จะเป็น Assassin กับ Rogue นะครับมีตัวอย่าง skill ไว้ดูไหมโอเค Bad Blood Awakening Awakening Fatal Blow Provoke นี่ก็เป็น skill คุ้นเคยของพวกเราแหละไฟโบ Fireball Frost Dice Soul Strike Firebolt หลักๆก็เป็นไอ้ skill ที่พวกเรารู้จักกันแหละครับถ้าส่วนใหญ่ Watcher Eye Double Staff Arrow Repel Im พวกนี้ก็ตอนนี้ผมเล่นเป็น Thief อยู่นะ Thief ก็มี Double Attack ครับ หลักๆ Acro เป็น Priest หรือว่าเป็น Monk ได้อ่านี่ก็คืออาชีพนะครับผมใครชอบสายไหนผมว่าเกม idle อ่ะเล่นได้เลยชอบ Monk ก็เล่น Monk ชอบพระบูก็เล่นพระไม่มีอะไรมากอ้อผมลืมพาทุกคนไปดูแฟชั่นครับดู costume กันก่อนครับ อันนี้เป็นแต้มไอเป็นเอ่อแฟชั่นนะทุกคนแฟชั่นที่สามารถหาได้จากในเกมผมคิดว่าน่าจะซื้อตู้ได้อะตู้ตู้แฟร์ตู้แฟร์มีทุกเกมอยู่แล้วแค่เติมตังตัวละครก็เท่ได้ นี่ เชี่ยมีปีกมีเปิดอะไรด้วยวะถือว่าตึงอยู่นะเนี่ย เนี่ยดูดิ เชี่ยเท่จัดปีกมังกร เท่นะเนี่ยทำเป็นเล่นไป costume สวยนะเนี่ย ฉลามวะแบกฉลามเชี่ยใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้เลย เย็ดเค เทจัด เทปะ เนี่ยแต่งตัวหน้านี้แม่งบันทึกเสร็จแล้วแต่ว่าเราไม่มี costume เป็นของตัวเองไอ้เหี้ยเศร้าว่ะ ขูดบัตรทูแป๊บ ตราไอ้พวกนี้เวลาเปิดใช้งานมันก็ได้ค่าพลังตามที่มันเขียนอยู่อะ คือยิ่งฉายาเท่ๆก็ยิ่งหายากใช่ปะล่ะพัฒนาค่าพลังเทพ พลังท่งพลังเทพของเกียรติยศแห่งความสำเร็จคืออะไรเทียบพลัง แปดหมื่นเจ็ดพัน โคตรตึง บราซิล ผมว่าเกมเขาน่าจะมีระบบอันนี้อยู่แล้วนะระบบ พี วี พี กันอะขาดไม่ได้เลยเดี๋ยวขอไปดูแป๊บนึงอืมหอเกียรติยศความสำเร็จ ลืมรับอะไรวะก็อย่างที่บอกครับอะไรที่เป็นจุดแดงๆกดให้หมด นี่ พรีเมียมมันลี่อ๋อนี่อารมณ์แบบ วี ไอ พี ประจำประจำเดือนเหรอการปลดปล่อยอุปกรณ์สิบสี่ดอลเองอะ ถือว่าไม่แพงนะรายเดือน อืมมีแบบฟรีแล้วก็แบบจ่ายตังค์ฝั่งขวาเผลอกดจ่ายตังค์เมื่อกี้งงเลยโอเค เอ้ยถ้าเล่นก็ต้องซื้ออะครับเพื่อความเติบโตแบบต่อเนื่องเตื้องหน่ออันนี้ก็เป็นพวกแพ็คเนาะ อีเวนต์ อีเวนต์เดี๋ยวทุกคนก็มานั่งดูเองนะถ้าผมคลิปนี้ออกไปอาจจะแบบว่าหมดอีวงอีเวนต์อะไรแล้วหรือเปล่าอ่ารับก่อน ห้าดาวไปเลย เกมดี very good ห้าดาวแล้วขอรับครับผมแพ็คจำกัดเวลา mini card book mini card ก็คือการ์ด mini mini boss อะไรเนี่ย Trial Tower Fun ยัดเค คืออะไรไม่รู้แต่โคตรเท่ Adventure Fun ว่ะ นี่คืออะไร Talent Fruit จะได้รับเครดิตสิบแต้มเฮียตึงจัดเติบโตอะเติบโตที่นำทางคนอื่นอ่าได้เศษเอสก้ามาครับ รวบรวมครบยี่สิบเศษสามารถแลกเป็นการ์ดเอสก้าได้ก็ ในขณะที่เรากำลังพูดไปเรื่อยๆเนี่ย ตัวละครเรามันก็ตีไปเรื่อยๆนะนี่แหละเสน่ห์ของเกม Idle ตึงจัด ตอนนี้ตัวละครผมก็พยายามที่จะเติบเติบโตอยู่พูดตรง ที่อัพเวล skill มีแบบเก้าหมื่นกว่าอันอะ เดี๋ยวผมค่อยอัพดีกว่ายังคิดไม่ออกว่าจะอัพอะไร อัพไปก่อน status กรุณารับน้ำพุแห่งชีวิตในโหมดการทดสอบการเดินทางเพื่อปลดล็อกคู่หู โหมดการทดสอบการเดินทางเหรอ การทดสอบการเดินทาง ถือว่าเติบโตอีกแล้ว ห้องสะสมโห มีอะไรทำเยอะเลยวะ ดูในกระเป๋า เอช พี พันหนึ่ง เดฟเป็นเดฟอย่างร้อยยี่ เย็ดเคมีระบบคราฟของด้วยเหรอ อืมที่มีเศษการ์ดบอสด้วยเหรอวะ เฮ้ย ไม่ใช่เศษนี่หว่า เอ ที เค สองร้อยเก้าสิบ ignore def ignore def อย่างตึง ระบบ เดี๋ยวผมพาไปดูระบบ พี วี พี ก่อน อ๋อ ผมยังเข้าไม่ได้ครับ สนามฝึกซ้อมรบ ก็คือตอนนี้ผมเพิ่งมาเล่นใหม่ใช่ปะล่ะ เดี๋ยวก็ต้องเติบโตไปเรื่อยๆอ่ะ ใครที่อยากจะเล่นก็ผมฝากกดจากลิงก์ข้างล่างนะครับทุกคน วันนี้ก็น่าจะพอเท่านี้ครับทุกคน ขอบคุณมากครับ
Together.